สวัสดีครับผม ไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าครับ กรีดยางแปลง 600 วันที่หนาวเย็นคือเก่า หนาวคือเก่า กรีดมีดแรกออกดีดี นี่มีดสอง กรีดมีดสองจะออกไหมน้อง ไหลเร็วอยู่เด้ ไหลเร็วอยู่ ไม่อืดปานใด ไหลเร็วอยู่ ตะเว็นเริ่มขึ้นแล้ว ตะวันโผล่ขอบฟ้า แต่ว่ายังหนาวเย็น เอื่อยเว้ย เอื่อย เร็วๆ หนาวเย็นหลายจนอืดจนเอื่อยบ่ น้ำยางหนืดบ่ ไคแน่แต่บ่ลมแฮงปานใด เมื่อคืนนี่ โอ้ ลม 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 เช้ามาคือสิไคๆ ไม่ลม ลมไม่แรง เมื่อคืนลมแรง แรงไม่แรงมึง ง่ายางหัก เห็นปะพี่น้อง ง่ายางหักละพาด หักหลายมื้อแล้ว เอาพี่น้อง ฝากช่องแน่ ไวพจน์ ชาแนล ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ